ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ พบกันอีกครั้งครับกับครูฮิวโก้ powerbrain นะครับ วันนี้จะพาน้องๆมาตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์นะครับสำหรับเตรียมสอบเข้าม.1 นะครับ ข้อนี้ในวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการหาทศนิยมตำแหน่งที่ 67 ของเศษ1ส่วน7ครับ ก็จะเห็นว่าถ้าเราเจอข้อสอบข้อนี้แล้วเราไม่รู้วิธีหลักการคิดที่เป็นวิธีลัดนะครับ เราก็หาแบบตรงๆนะครับ โดยการนำ1กับ7มาหารกันนะครับ แล้วน้องก็หาไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตัวเลขในชุดตำแหน่งที่ 67 นะครับ ซึ่งแบบนี้ใช้เวลายาวมากๆๆๆเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้จึงมาแนะนำเป็นทริคครับเทคนิคในการทำให้ได้คำตอบรวดเร็วภายใน 2 นาทีนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะทำกันยังไงนะครับ เริ่มต้นที่เศษ1ส่วน7นะครับ น้องก็นำมาตั้งหารนะครับ แนะนำว่าให้ตั้งหารยาวนะครับ เราก็นำ7กับ1มาตั้งหารยาวนะครับ ครูพยายามจะขีดตัวนี้ให้มันตรงๆนะตรงนะ ใช้มือพยายามลากให้ตรงนะครับ ตั้งหารยาวนะครับ แล้วก็เอา7กับ1หารกันนะครับ ก็จะเห็นว่า7หาร1ไม่ได้ใช่ไหมก็ต้องใส่จุดเติม0ใช่ไหมก็จะได้เป็น7 1 7 ตรงนี้ครับ10ลบกับ7ก็เหลือ3นะครับเอาเครื่องหมายลบออกดีกว่า จะได้ไม่เกะกะนะครับ แล้วก็ตรงนี้เติม0นะครับ ตรงนี้ก็เติม0ลงมานะครับ7คูณ4ได้28นะครับ28ลบ30เหลือ2เติม0ครับชัก0ลงมานะครับ7คูณ2ได้14นะครับ14ลบ20เหลือ6นะครับ เติม0เข้าไป ชัก0ลงมา7คูณ8ได้56นะครับ60ลบ56เหลือ4นะครับ เติม0ลงไป ชัก0ลงมานะครับ7คูณ5ได้35นะครับ40ลบ35เหลือ5นะครับ ใส่0ลงไปนะครับ ชัก0ลงมา7คูณ7ได้49นะครับ49ลบ50ก็เหลือ1นะครับ ใส่0ลงไป ชัก0ลงมานะครับ7 1 7 1 7นะครับ10ลบ7ก็เหลือ3นะครับใส่0ลงไปนะครับชัก0ลงมา7คูณ4ได้28นะครับ แล้วครูก็หยุดแค่นี้ครับไม่ได้หยุดเพราะว่ามันเต็มกระดานนะครับแต่หยุดเพราะว่าครูมองเห็นว่ามันมีชุดตัวเลขที่เริ่มซ้ำแล้วนะครับก็คือชุดนี้นะครับ เดี๋ยวเอา ตัวปากกาไฮไลท์ไฮไลท์ไว้ให้นะครับตัวที่ซ้ำคือตรงนี้ครับ บริเวณตรงนี้ ไม่ติดเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ เป็นตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ไฮไลท์ไว้ก็ได้ ครับ ก็คือ ตรงนี้1 4 2 8 5 7เนี่ยครับตรงสีฟ้าที่ครูโก้วงไว้เนี่ย มันจะเริ่มซ้ำแล้วนะครับ มันจะเริ่มซ้ำแล้วเพราะว่าตรงนี้ก็1 4 2 8 5 7ใช่ไหม1 4เนี่ย เราพยากรณ์ เลขถัดๆไปเราก็จะเจอเลยแล้วจะรู้ว่ามันจะเป็น1 4 2 8 5 7แน่ๆ นะครับ ซึ่งทำไปเรื่อยๆมันก็จะเป็น1 4 2 8 5 7อยู่ดี นะครับ แล้วก็1 4 2 8 5 7ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่ขยันทำก็ทำจนไปถึงจนทศนิยมที่67แล้วก็ค่อยตอบนะครับแต่เราไม่ยอมเสียเวลาทำอย่างนั้นหรอกนะครับเราจะเอาเฉพาะชุดของตัวเลขที่ซ้ำนำมานะครับนำแยกออกมานะครับ 0.142857 เนี่ยครับ นี่คือชุดที่มันซ้ำนะครับโดยที่ชุดที่มันซ้ำมันจะอยู่แค่ตรงนี้นะครับ มันอยู่ตรงนี้นะครับชุดที่ซ้ำก็คือตรงนี้142857นะศูนย์ข้างหน้าครูไม่เอามาใช้แล้วนะครับ 142857มีทั้งหมดกี่ตัวครับมี6ตัวนะครับครูก็จะนำ6นี่แหละครับหารกับ67นะครับ เมื่อน้องได้ ชุดตัวเลขที่ซ้ำแล้วน้องก็เอามาตั้งหาร นะครับหารกับตำแหน่งที่เขาถามนะครับ616นะครับเหลือ0 616นะครับ นี่ชัก7ก่อนนะครับแล้วก็616นะครับ เหลือเศษเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราต้องการรู้คือตรงเศษนี่ครับเหลือเศษเท่ากับ1นะครับ เมื่อเหลือเศษเท่ากับ1นะครับ เราก็จะมาดูว่าในแต่ละตำแหน่งเนี่ยนะครับมันหมายถึงเศษอะไรบ้างถ้าตัวแรกนี้ครับก็คือเศษ1ถ้า เราตอบเศษ2เราก็จะเอาตัวเลข ตัวถัดมาเป็นคำตอบตัวถัดมา คือเศษ3ถ้าเราได้เศษ4ตัวถัดมา ก็คือนี้ ถ้าเราได้เศษ5ตัวถัดมาก็คือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ เราก็สามารถหาคำตอบได้นะครับ แล้วก็ตัวต่อมา เศษ6เศษ6ก็คือลงตัวนั่นเองนะครับ เพราะว่า มันมีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ครูได้ชี้ตำแหน่งไว้หมดแล้วนะครับ ข้อสอบมันอาจจะออกมาถามเราในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่ 67 ก็ได้ นะครับ แล้วตัวเศษที่ได้อาจจะไม่ใช่เศษ1ก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเศษอื่นๆ เราก็สามารถตอบได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเรา รู้แล้วว่า เวลาเราตอบออกมาได้เศษ1นะครับ ถ้าเราได้เศษ1ขึ้นมา มันก็คือตำแหน่งเศษ1ก็จะไปตรงตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งเลข1นะครับ ข้อนี้ก็ตอบไปเลยครับว่า ทศนิยมตำแหน่งที่ 67 คือ 1 นั่นเองครับ ทศนิยมตำแหน่ง ที่ 67 คือเลข 1 นะครับ เป็นคำตอบครับ เรียบร้อยครับ